สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็พามาดูคุณลุงปรับปรุงแปลงผักเพื่อที่จะปลูกกระชายขาวนะคะ แต่ว่าแปลงผักของป้าตรงนี้มันก็มีมะเขือพวงที่เป็นมะเขือเปราะนะคะ แต่ว่าเขาดก เขาก็เลยเรียกว่าเป็นมะเขือพวง แต่ว่าป้าไม่ค่อยได้ดูแลมันก็ตอนนี้ไม่ดกไม่งาม แต่ว่าก็ยังเหลือ ยังพอเหลือให้เห็นแบบ มีลูกเล็กแล้วก็มีลูก ช่อดอกกำลังจะออกมานะคะ แล้วก็มีช่อดอกที่ออกมาบานแล้ว ติดลูกแล้วก็มี นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ป้าก็เลยอยากจะให้เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ อยากให้คุณลุงเก็บเอาไว้ก่อนสำหรับแปลงนี้ เอ่อ เอาหญ้าออกแต่ว่าไม่เอาต้นมะเขือออกมันยังหนุ่มอยู่นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวป้าพาไปดู เชอรี่ใกล้ๆนะคะ ไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ปลูกเอาไว้บ้างเมื่อก่อนนี้มีตลอดแถวตลอดแนวนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนหน้าแล้งเรารดน้ำไม่ทัน ตอนนี้เหลือตะไคร้อยู่กอเดียวนะคะ จากที่เป็นแถวอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ยังพอมีบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ขยายอีก แล้วก็เรายังมีพริกด้วยนะคะ มีพริกด้วย พอได้เก็บพอได้กินนะคะ เนี่ยมีพริกต้นพริกนะคะ แล้วก็พริกกำลังออกลูก เขียวสวยนะคะ ที่แก่แล้วก็มี ป้าให้ดูมีมีเขียดน้อยนะคะ เขียดตัวนี้น้อยมัน ยังอยู่ให้เราดูไหม ไหนล่ะ นี่ไงคะ เขียดน้อย น้องเขียดน้อยนะคะ ตัวนี้น้อยเกาะอยู่ตรงนี้ไม่ไปเลย <laughs> น่ารักเนาะ นี่เป็นเชอรี่ป่านะคะ เชอรี่ป่าก็ วันนั้นคุณลุงมาค้ำยันขึ้นนะคะ มันก็ยังมีละพื้นอยู่ก็มีนะคะ กิ่งละพื้นอยู่มันก็ยังมีอยู่มันขึ้นไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นลูกเชอรี่ป่าสำหรับกินส้ม ลูก ลูกเขียวลูกที่ยังหนุ่มๆอยู่ก็มีอยู่นะคะ เยอะนะคะ ก็ดก คุณลุงตัดแต่งกิ่งมันไปเยอะมันเหลือต้นไม่ไม่มากนะคะ เหมือนที่ป้าให้ดู เนี่ยดอกเขาสวยนะคะ ประดับได้ด้วยนะคะ เนี่ย สำหรับต้นเชอรี่ป่านี้มีดอกที่สีสวยมาก แต่ว่ากล้องของป้ามันย้อนแสงตรงนี้มันเห็นสี ของเขาสีจริงๆไม่ชัดนะคะ แต่สีจริงๆนี่จะม่วงเข้มนะคะ อันนี้เห็น เป็นม่วงจางๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าสีจริงๆของดอกไม้ม่วงเข้ม แต่กล้องของป้ามันอาจจะไม่ ไม่ค่อยสวยมันเลยเห็นแค่ม่วงจางๆนะคะ นี่นะคะเห็นไหม ลูกเขียวก็มี ลูกแดงก็มี นะคะสำหรับเชอรี่ป่านะคะ นี่ อยู่ข้างบนสูงๆ เดี๋ยวซูมลงมาดู เดี๋ยวป้าไปมุมนี้ โอ้มุมนี้อยู่ใกล้ไม่เห็นที่สูง แต่ว่าก็เห็นกลุ่มที่อยู่ข้างล่างนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ เราก็อาจจะ ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่ากินก็อร่อยดีนะ ก็มีประโยชน์ด้วยเป็นผลไม้วิตามินซีนะคะ ร่วงอยู่เต็มพื้นก็มี อันนี้คือเชอรี่ป่า แต่ว่าถ้าเรา ไม่กินมันก็เป็นประดับได้ด้วยนะคะ เป็นสามารถที่จะประดับตกแต่งสวนให้สวยงามด้วย อันนี้คุณลุงน่าจะได้มาเอากิ่งขึ้นอีกอยู่นะคะ เพราะว่ามันอยู่กับพื้น ระพื้นอยู่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองซูม ที่ถ่ายกล้องนี้ด้วยนะคะ โอ้นะคะ มันจะมีเชอรี่ป่าแล้วก็อยู่ข้างบนตรงโน้นเราจะสามารถเห็นเสาวรสนะคะ มันจะมีเสาวรสด้วยอยู่บนต้นกระถินนะคะ มีเครือของเสาวรสเลื้อยขึ้นไป แล้วก็มีลูกเสาวรสอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ นี่ป้าซูมเข้ามาใกล้ๆ ก็จะเห็นมีลูกเสาวรสด้วยนะคะ อยู่บนปลายของต้นกระถิน ค่ะ แล้วก็จะมี มีต้นกระถินริมรั้วอยู่ตรงนี้ มีเครือของเสาวรสเลื้อยขึ้นไป อยู่บนต้นกระถิน เป็นไม้ผลไม้บ้านๆนะคะ ที่ทำให้เราสามารถ เก็บกินได้ที่สวนของเราเองนะคะ เวลาที่ไม่ได้ออกไปตลาด แล้วก็กินผลไม้จากตามสวนนี่แหละ ตามธรรมชาตินะคะ อืม เดี๋ยวป้าพาไปดูข่าเหลืองว่ายังอยู่ไหมเนาะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็จะมีกระเพราด้วยนะคะ กระเพราก็ก็ต้นใหญ่กิน ได้ตลอดนะคะ ก็เก็บกินเก็บทำอาหารทำอะไร แล้วก็เอาไปทำเป็นสมุนไพรได้ด้วย นี่คือกระชายแดง ไม่ไม่ใช่กระเพราแดงนะคะ เอากระชายได้ยังไงนี่ป้าพูด อันนี้เป็นกระเพราแดงนะคะ ตรงนี้ป้าปลูกเอาไว้ก็จะเป็น ถั่ว ลายเสือนะคะ ถั่วลายเสือ แต่ว่าป้าก็ไม่ได้มาเก็บนะคะ ตอนที่มัน ป้าปลูกเอาไว้ทดลองปลูกมันก็งามมากเลย แต่ป้าไม่ได้มาเก็บเอาเอ่อ เม็ดมันนะคะ ไม่ไม่ได้มาเก็บนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะสำหรับถั่ว ลายเสือ ป้าก็ลืมทุกทีเลยนะคะ ไม่ค่อยได้มาเก็บผัก ตามรั้วตามสวนก็ทำงานไป แต่พอกลับมาดูอีกที บางทีมันก็งามมาก บางทีมันก็ตายไปด้วยนะคะ ตรงนี้มีกระเพราขาวนะคะ มีกระเพราขาวก็ต้นใหญ่อยู่นะคะสำหรับตรงนี้กระเพราสีขาว แล้วก็อยู่ด้วยกันแปลงนี้ก็มีกระเพราแดงอีกด้วยนะคะ มีกระเพราขาวแล้วก็มีกระเพราแดงด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยอยู่ด้วยกัน สำหรับแปลงนี้ก็มีกระเพราอยู่นะคะกระเพราแดงกระเพราขาวกระเพราเราก็มีกินตลอดเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เขาเกิดมาได้ตลอดแล้วก็พอมีดอกร่วงลงมาก็จะมีต้นเล็กเกิดขึ้นด้วยแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็มีทั้งกระเพราขาวกระเพราแดงเกิดขึ้นและที่สำคัญนะคะ มาให้ดู ตรงนี้นะคะก็มีฟ้าทลายโจร ที่คุณลุงปลูกเอาไว้ตอนก่อนนู้นก็ เมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ลุงคุณลุงเอามาปลูกไว้มันก็งามแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าทลายโจร ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย คุณลุงสับก็มีนะคะบางต้นคุณลุงตัดหญ้าคุณลุงก็เลยสับไป ขาดตัดขาดไปตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่หลายต้นสำหรับฟ้าทลายโจรนะคะ เดี๋ยวพอมีดอกมีเมล็ดออกมาป้าก็จะหว่านไปให้มันมีเยอะๆเลยในสวนนะคะ แต่ถ้าว่าหว่านสเปะสปะบางทีมันก็รกตัดหญ้าไม่ได้คงจะทำแปลงนะคะ <coughs> ก็คุณลุงคงจะทำแปลงสำหรับฟ้าทลายโจร วันนี้ก็มีนะนอกจากกระชายขาวแล้วคุณลุงบอกว่ามีเมล็ดของ ฟ้าทลายโจรด้วยนะคะ มีเมล็ดของฟ้าทลายโจรด้วยที่จะมาหว่านด้วยวันนี้ค่ะ